วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็น แต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ไป คนเดียว สี่คนหาม สามคนแห่ สองคนนั่งแคร่ หนึ่งคนพาไป ดินน้ำลมไฟ รวมตัวแปรสภาพ เป็นร่างกายเรา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือความไม่แน่นอน ความทุกข์ ความดับสูญ นี่อยู่ที่ความเข้าใจในวิธีคิด บุญและบาปที่ติดจิตเล่าไปตอนตาย เป็นต้นทุนการเดินทาง นี่ล้วนเกิดจากเจตนาทั้งนั้น ตายแล้วไปคนเดียว การเห็นโลกไปตามความเป็นจริง ที่ว่าตายแล้วไปคนเดียวนี่แหละ คือเหตุ การเรียนรู้จิตตัวเอง รู้เห็นจิตใจของตัวเราเอง อย่างแจ่มแจ้งแทงทะลุ นี่แหละ หนทางไปคนเดียวตามเหตุ ที่ไม่ลำบาก ซึ่งตามแผนที่เดินทางได้กล่าวชี้ทางบอกไว้ ให้เดินไปตามนี้ ถ้าเทียบอีกทีตามมายาธรรม ก็คือเจโตวิมุตติ ด้วยมรรคจิตนี่แหละ วันนี้ฉันก็เตรียมพร้อมไม่ประมาท ถึงเวลามันไป มันตาย มันสามารถช่วยตัวฉันเองได้ ถามว่ารู้ได้อย่างไร ก็พิสูจน์กันเสียในขณะนี้ ตอนที่ยังไม่ตายนี่แหละ จิตที่ฝึกฝนดีแล้ว นี่กล่าวตามภาษาที่ใช้เรียกกันนะ จริงๆมันก็ไม่ได้ต้องฝึกอะไร ให้ต้องดีเดอะไรหรอก แค่นั่งนอนยืนเดิน ก็ให้รู้ตัวฉันเองแค่นั้น เพราะในธรรมชาติของจิตเดิมแท้ ในความว่างเปล่า ที่เราสมมุติเทียบเคียงค่าให้กับมัน มันสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว ฉันก็แค่รู้เห็นจิตใจไปวันๆเท่านั้น ตื่นมาก็ไม่เบียดเบียนใคร หรือคนอื่นๆทำหน้าที่ไปวันๆส่วนเรื่องจิตจะทำอะไรได้อีกนั้น มันเป็นเรื่องที่ฉันต้องพิสูจน์เอง ด้วยตัวของฉันเอง แต่เวลาจะบอกใคร มันเชื่อกันยาก เอาเป็นว่าไปฝึกฝนกันเอง เรียนรู้กันเองนี่แหละ แล้วมันจะหายสงสัยของมันเอง ตอนเวลาที่ใครเขาพูดถึงเรื่องจิตเดิมแท้ ใครที่ฝึกฝนองค์วิชามโนสัมผัส ก็ย่อมจะเข้าใจได้ พิสูจน์ได้โดยตัวของเขาเองกันอยู่แล้ว พิสูจน์แล้ว มันจะหลงหรือไม่หลง เดี๋ยวมันจะแดงให้แจ้งกันเองนี่แหละ ดังนั้น การดำเนินชีวิตอยู่ การรับรู้อย่างเงียบกริบ มันก็มีประโยชน์ในตัวของมันเองอยู่แล้ว มันก็เคลื่อนไหวไปรับรู้อยู่ในที่ตั้งมั่นของมันเอง อะไรอะไรที่กล่าวขานให้รับรู้ หรือคิดออกมาเพื่อสื่อสาร มันก็ผุดมาจากจิต และมันก็จบที่จิตนี่แหละ ถึงได้มีสมมุติเทียบเคียงเอาไว้ว่า เกิด ดับ ง่าย ถ้าเข้าใจ มันก็ผ่านไปแล้วตามวิถีของโลกมายา จบ แต่เหตุสุดท้ายของการเดินทางไปคนเดียว มันไม่มีการเริ่มต้น หรือการจบ นี่แหละ ความเข้าใจ ที่พวกเราต้องหากันเอง เพียรฝึกกันไปเถอะ เดี๋ยวมันรู้อยู่อย่างเงียบๆนี่แหละ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี